แกงเหลืองสูตรพิเศษนะคะ <laughs> แกงเหลืองเปลือกแตงโมกับมะขามเทศทุกคน ใครเคยกินบ้างเนาะ มาเจอที่อยุธยานะคะ หือ ไม่น่าเชื่อว่าอร่อยด้วยล่ะ โอ้ อันนี้เป็นมะขามเปียกนะทุกคน ไม่มีปลาใส่ด้วยนะ แกงไปก่อนนะ เดี๋ยวจะหา หาปลาใส่ที่หลัง เราไม่มีไข่ปลาริวกิวเหมือนกับพี่สาเขา เพราะฉะนั้นมียังไงกินอย่างนั้นทุกคน ใช้ได้ รสชาติใช้ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นพริกแกงแม่ปูนะคะ ดูหน้าตาซะก่อน สีสันสดใส อันที่จริงมีมะขามเทศเยอะเนี่ย แต่หมวยไม่แกะให้ หมวยขยันน้อย แกะให้แค่เนี้ย ก็เลยใส่ไปแค่นี้ทุกคน พริกแกงเขายาก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะ นอกจาก กะปิ แต่จะใส่กะปิอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ใส่ น้ำปลาร้าไปนิดนึงทุกคน ถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นของเราเนาะ จะเป็นของใต้ซะ นี่หน้าตาใช้ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปหาปลาทอดสักตัวหนึ่ง น่าเชื่อไหมล่ะว่าหน้าตาดี รสชาติใช้ได้ อร่อยมากมาย พรุ่งนี้กินข้าวได้อีกแล้วทุกคน แกงเหลืองเปลือกแตงโมมะขามเทศนะคะ ชื่นใจมากเลย เดี๋ยวเอามะขามออกบางส่วนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพอแช่ไว้นานๆแล้วมันจะเปรี้ยวมากกว่านี้ นี่ก็โอเคแล้วค่ะ เอาไว้ติดไว้สักนิดๆหน่อยๆพอ แกงเหลืองสูตรอยุธยานะคะ อย่าคิดเยอะนะคะ แค่นี้พอค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยาสักไลค์สักเลิฟนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้กี่นาทีเนาะ โอ้ ใช้ได้ ห้านาที โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ